ไปเอาของมา
ทางนี้หน่อย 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 ทางนี้หน่อย
อ่ะ เดิน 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 อ่ะ เดิน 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 เดิน
วันนี้พามาดูบรรยากาศ ร้านแม่พิมพรปลาเผาที่อำเภอแม่ใจครับทุกคน ดูบรรยากาศสำหรับการค้าขายปลาเผาของแม่พิมพร เนี่ยลูกค้ากำลังมารุมซื้อกันครับผม วันหนึ่งขาย 25-30 ตัว วันนี้พิเศษหน่อย 30 ตัว เออ ทางผ่านไปผ่านมาในตัวอำเภอแม่ใจนี่แหละครับผม ใกล้ๆกับตลาดโชคจันทรา ไม่ใกล้ละติดเลยแหละ ตลาดโชคจันทราก็จะมาขายตอนเช้า เดี๋ยวเราจะไปใกล้ๆ ไปหาคุยกับคุณแม่พิมพร สวัสดีครับ แม่พิมพรมีวันนี้ได้กี่ตัว ขาย 30 ตัวป้าด ราคานี่เลยเบอร์โทรติดต่อได้เลย ทุกคน นี่ปลานิลตัวใหญ่ๆ สดๆ ตัวใหญ่ๆ สดๆ ดูนี่ดูคุณยาย ยายพิมพร แม่พิมพรอุ๊ย <laughs> มีหลานมาจามใส่อ่ะนั่นเลยคนนี้ขายคนนี้ขาย มาละ ได้ทั้งปลาเผา คุณป้าท่านนี้ก็มาได้ทั้งปลาเผาโอ้ยได้ทั้งปลาเผาทั้งปลาดุกไปเลยวันนี้ ไม่อร่อยจริงอยู่ไม่ได้นะ สำหรับร้านนี้ ขาใหญ่ขาใหญ่ของอำเภอใช่ไหมนี่ใช่ไหมป้า หมายถึงว่าพ่อค้าขายปลารายนี้ขาใหญ่ของอำเภอแม่ใจใช่ไหม <laughs> เออไม่อร่อยก็อยู่ไม่ได้ ฝีมือยอดฝีมือยอดฝีมือสำหรับคุณแม่พิมพรปลาเผา อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับทุกคน วันนี้เหลือกี่ตัวครับคุณแม่พิมพร เหลือกี่ตัว หาเหลือ20ขายไปแล้ว10เหลือ20 มีคนจองสี่ห้าตัว โอ้ ก็สบายแล้ว ยินดีกับแม่พิมพรที่เขามีรายได้วิถีชีวิตชุมชนต่างจังหวัดค้าขายไม่เล็กไม่น้อยนะเนี่ย ไม่ธรรมดานี่รายได้เนี่ย <laughs> ดีใจด้วยนะ ดีใจด้วย ใครสนใจปลาเผาผักสดที่อำเภอแม่ใจ เส้นในเมืองเนี่ย เส้นผ่านตัวอำเภอ ไม่ใช่เส้นนอกนะ ใครจะไปเชียงรายนี่แวะได้เลยครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่พิมพรครับผม ขอบคุณจ้า ขอบคุณครับ